สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ แฟนๆ Motorbike GURU Thailand by เช็คราคา .com นะครับ วันนี้อยู่กับแอดบอมนะฮะ แล้วก็มากับคันใหญ่อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น BMW นะครับ เป็นรุ่น Adventure ที่ถือว่าที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่ดี แล้วก็เยี่ยมยอดไปกว่านี้ นั่นก็คือรุ่น R 1250 GS นะครับ ก็เป็นรุ่นที่เพิ่งจะเปิดตัวล่าสุดไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็เป็น Adventure Bike ถือว่าเป็นที่สุดของชีวิตอยากจะครอบครองให้ได้สำหรับสมรรถนะเนี่ยทุกคนรู้อยู่ดีว่ามันมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม แล้วก็มีเทคโนโลยีทันสมัย มีทุกอย่างครบครัน แล้วก็การที่เพิ่มความจุมาเป็นขนาด 1,250 ซีซีเนี่ยก็ทำให้พละกำลังเพิ่มยิ่งขึ้นนะฮะ 136 แรงม้าอาจจะดูไม่เยอะแต่จริงๆแล้วมันเป็นรถที่ all round คือขี่บนถนนดำก็ได้ บน off road ก็ได้ ไปได้ทุกที่ทั่วโลก วันนี้นะฮะเราอาจจะไม่ได้ไปต่างประเทศนะฮะ ก็มาแถวนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะมีความเป็นธรรมชาติสูง คือคลองโคลนนั่นเองนะฮะ ก็วันนี้ได้ขับนะฮะทั้ง on road และ off road คือมาทางถนนเส้นหลักไฮเวย์โอ้ขี่ง่ายเพราะว่าช่องว่างมันเยอะ พอเข้ามาสู่ถนนเส้นรองเนี่ยที่มีความคดเคี้ยวของถนนคลองโคลนเนี่ยที่จะไปชะอำเนี่ยฮะมันจะมีโค้งซ้ายโค้งขวาเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีความลื่นพอสมควรเพราะว่ามีทรายมีอะไร ก็ควบคุมได้ดีเป็นรถที่มี balance เยี่ยมอยู่แล้วนะครับคือเคยขี่รุ่นก่อนหน้านี้มาแล้ว ยิ่งมาขี่รุ่นนี้โอ้โหพละกำลังแรงบิด หรือเทคโนโลยีที่มันมากขึ้นนี่ทำให้ประทับใจยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะส่วนราคาค่าตัวคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,085,000 บาท ก็แลกกับความเป็นที่สุดของสาย adventure นะครับผมว่ามันก็โอเคนะ ใครที่อยากจะสัมผัสตัวเป็นๆนะครับก็ไปที่มอเตอร์ราดได้นะครับก็มีโชว์อยู่ทุกโชว์รูมใกล้บ้านนะครับลองไปดูลองไปพูดคุยดู แล้วก็ลองขี่ก็เตรียมชุดเตรียม safety ทุกอย่างไว้ด้วยนะครับถ้าติดใจผมก็ไม่แปลกใจนะฮะเพราะว่ามันดีจริงๆ